มายด์ณภศศิแสดงตัวทันทีกลางไอจีสงกรานต์หลังโพสต์รูปแอฟทักษอร จากกรณีที่คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรโพสต์ภาพหมู่กับลูกสาว น้องปีใหม่และพ่อของลูกอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ร่วมเฟรมกันครบพ่อแม่ลูกในรอบหลายปี พร้อมติดแฮชแท็กไอจีสามีด้วย และในภาพยังมีคุณปู่คุณย่าพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างอบอุ่น คนที่ดีใจที่สุดคือสาวน้อยยิ้มแก้มปริน้องปีใหม่ แก้วตาดวงใจของทุกคน ทั้งนี้ยังมีโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก และต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน นี่แหละค่ะมิตรภาพดีๆ และล่าสุดทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ก็อยู่เฉยไม่ไหว ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวซึ่งมีแอฟทักษอรร่วมเฟรมด้วย พร้อมกับยังได้ใส่รูปอีโมจิเป็นรูปปักธงแดงอีกด้วย และล่าสุดมายด์ณภศศิเน็ตไอดอลสาว ที่ถูกจับตามองว่ากำลังคบหากับสงกรานต์อยู่นั้น ก็ได้โผล่กลางไอจีสงกรานต์เตชะณรงค์หลังร่วมเฟรมแม่ลูกของแอฟทักษอร โดยเธอนั้นเข้ามากดไลค์รูปภาพดังกล่าวให้อีกด้วย